ตามรอยเซียนแก้โจทย์เลขกัน การศึกษาของไทยได้พัฒนาดีขึ้นตามลำดับ ไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนหลักสูตร การออกกฎหมายให้จัดการศึกษาตามรัฐธรรมนูญก็ตาม แต่สิ่งที่เป็นกังวลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องฝึกวิทยายุทธกันไม่เว้นแต่ละวัน ที่จะพัฒนาตั้งแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎกระทรวง นโยบายรัฐ ที่ฝ่ายปฏิบัติการจะต้องนำมาพัฒนาการบริหารการจัดการศึกษา โดยเฉพาะคุณครูผู้ให้ความรู้แก่เด็กนักเรียน ผลการศึกษากว่าที่จะเห็นดอกเห็นผลที่ชัดเจน ต้องใช้เวลาอันแสนยาวนาน การพัฒนาการศึกษาไม่หยุดยั้ง ปัจจุบันทุกกลุ่มสาระ คุณภาพการศึกษายังไม่เป็นที่พึงพอใจ ไม่สนองเป้าหมายมากนัก แต่ที่นี่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบ บ้านควนโพ อำเภอเมืองสตูล คุณครูไม่ยอมแพ้กับการพัฒนาการเรียนรู้ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ แก่ผู้เรียนที่มีเหรียญรางวัลการันตี
เราก็ต้องมีคู่มือการใช้ นะครับคู่มือการใช้ตรงนี้จะอธิบายเกี่ยวกับการคิดเลขเร็วนะครับเริ่มตั้งแต่การบวกการลบการคูณและการหาร โดยธรรมชาติแล้ว ผมยกตัวอย่างเช่นการบวกโดยธรรมชาติแล้วคุณครูเราจะสอนในเรื่องของการ การบวกกับการลบ ฉะนั้นการการลบเนี่ยมันต้องมีการยืมใช่ไหมครับและเวลายืมนี่เราจะยืมอย่างเช่นว่ายี่สิบเอ็ดลบเก้าเนี่ย เราบอกว่าไปยืมหลักสิบมาสิบแล้วเอาสิบมาบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเก้าได้กับสอง แต่โดยวิธีการที่เด็กจะคิดโดยการที่ว่าไม่ต้องนับให้เกินสิบ โดยการยืมมาสิบเอาสิบนี่แหละไปลบเก้า ลบเก้าแล้วมันได้หนึ่งพอได้หนึ่งแล้วไปบวกกับหนึ่งที่เรามีอยู่แล้วก็เป็นสอง มันก็จะได้สิบสอง นะครับเพราะหลักในการยืมเราก็ยืมทีละสิบเพราะฉะนั้นเลขในหลักสิบมันก็จะลดทีละทีละสิบได้เช่นกัน มันก็จะเด็กก็จะคิดในใจได้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีการทดด้วยปากกา
เรามาเรียนคณิตศาสตร์กันเถอะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด พิจารณาว่า คำตอบ ใกล้เคียงกับ เลขยกกำลังหรือสูตรคูณตัวไหนครับ แปดคูณแปดเท่ากับหกสิบสี่ สาม คูณสองเท่ากับหก หกลบห้าเท่ากับหนึ่ง หกสิบสี่ลบด้วยหนึ่ง เท่ากับ หกสิบสามครับ เพราะว่าเป็น วิชาที่ เรียนแล้วสนุกครับ ได้แก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาหรือแก้สมการ และก็ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างครับ หลัก ของการคำนวณคณิตศาสตร์คือ ใช้วิธี บวก ลบ คูณหารยกกำลังแล้วก็ถอดรากครับ ทำความเข้าใจกับโจทย์ วางแผน แก้ปัญหา แล้วก็ดำเนินการทางคณิตศาสตร์ไปสู่เป้าหมาย ตรวจสอบผลลัพธ์ตามที่ผมอธิบายเมื่อกี้ครับ
การที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาได้ พัฒนาสถานศึกษามาจนถึงณจุดๆนี้นะครับ ก็เกิดจาก องค์ประกอบ สองสาม ประการนะครับ อย่างแรกก็คือในส่วนของวิทยารัฐที่ให้การ สนับสนุนดูแลโรงเรียนนี้ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าเรื่องของงบประมาณ ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับ และส่วนที่สองก็ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสตูลนะครับ ที่ให้การ นิเทศช่วยเหลือติดตามโดยท่านผอ.เขตโดยท่านนรงค์นะครับ และก็สน.ประจำเครือข่ายที่มาเยี่ยมเยียนเป็นประจำนะครับ และก็ให้การดูแลช่วยเหลือเป็นอย่างดี และส่วนที่สามที่สำคัญสุดก็คือในส่วนของชุมชน บ้านควนโพนะครับ ที่ ให้ความสนใจในเรื่องของการจัดการศึกษาเป็นอย่างดีนะครับ ผู้ปกครองนี่จะให้การสนับสนุน กับโรงเรียนมาด้วยดีโดยตลอด สำหรับจุดเน้นที่สำคัญของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบ นะครับ ก็เราเน้นในเรื่องของ ภาษาไทยกับคณิตศาสตร์นะครับ ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์นี่ก็ จะมีครูที่รับผิดชอบอยู่ก็คือน้องสอและนะครับ ก็ได้ร่วมกับคณะกรรมการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษานะครับ ได้ หาแนวทางหาวิธีการที่จะพัฒนาในส่วนนี้ให้มัน ให้มันลงตัวที่สุดนะครับ ก็ จากผลทำเด็จที่ผ่านมานะครับ จาก ที่ส่งนักเรียนเข้าร่วม ประกวดในกิจกรรมของ ศิลปหัตถกรรม ในทุกๆปีนะครับ ผลก็ออกมาในส่วนของ คิดเลขเร็วนะครับ ที่สามารถที่จะพัฒนาเด็กของเราให้ ก้าวขึ้นไปรับรางวัลในระดับชาติได้
เรียนคณิตศาสตร์กันเถอะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด
<laughs>